Text Design Illustrator ออกแบบอักษรเพื่อการโฆษณา อันนี้โปรปังๆนะครับ ออกแบบอักษรเพื่อการโฆษณามาเริ่มจาก Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นนะครับพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Type Tool มาเลือก Select พื้นที่ในการพิมพ์ข้อความ พี่จะพิมพ์ข้อความภาษาไทยว่าโปร ปังๆแบบนี้ ในการทำตัวอักษรออกแบบตัวอักษรแบบนี้นะครับ เราต้องการช่องไฟ ต้องการเพิ่มช่องไฟให้กับ ตัวอักษร จากนั้นเราก็ต้องมาที่ Control Control บวก T นะครับ Control T การเพิ่มช่องไฟให้กับตัวอักษรเราก็ต้องมาที่ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ Set the tracking for the selected เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปคลิกเข้าไปในสามเหลี่ยมคว่ำ ถ้าเราต้องการให้มันชิดกัน เราก็ต้องมาทางด้านลบนะครับ อันนี้มันเซตเอาไว้ที่0ก็คือค่าโดยปกติของมัน แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มให้มันกว้างขึ้น ให้ช่องว่างมันมากขึ้น เราก็ต้องมาตั้งแต่ 5 เป็นต้นไปนะครับ อันนี้พี่จะต้องการสัก 75 สักประมาณนี้ พี่เลือกให้ข้อความมันเป็น Align Center แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ Windows มาเลือก Appearance หรือว่าจะใช้คีย์ลัด Shift บวก F6 นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ มา Add New Fill นะครับ Add New Fill พี่จะเพิ่ม Fill ให้กับอันนี้เป็นสีแดง นะครับ เมื่อเพิ่ม fill เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็จะ add new stroke แล้วก็ทำการย้าย stroke ให้มันมาอยู่ข้างล่าง fill แบบนี้ หลังจากนั้นพี่จะเพิ่ม stroke พี่จะเพิ่ม stroke เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพิ่มสัก 119 ทีนี้เวลาเราเพิ่ม stroke นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีส่วนเกิน ที่ไม่พึงประสงค์ออกมานะครับ เราก็มาที่ Windows มาเลือก Stroke เนี่ยนะครับ หน้าต่างของ Stroke หรือใช้คีย์ลัด ก็คือ Control บวก F10 นะครับ ตรงนี้เราต้องการ ไม่ต้องการสิ่งที่มันยื่นออกมา หรือว่าไม่ต้องการให้มันเป็นมุมแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมาเลือกที่ Cap เนี่ยเป็น Round Cap แล้วก็ Corner ก็ต้องเป็น Round Join เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่า ตัวอักษรมันก็จะมนนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ พี่ก็จะเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีนี้ ก็เปลี่ยนเป็นสีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น พี่ก็จะมาที่ Add New Stroke อีกรอบหนึ่ง Add New Stroke ตรงนี้นะครับ พี่จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาว Stroke อันนี้มันจะต้องอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนมันจะต้องเล็กกว่า มันถึงจะเห็น stroke ที่อยู่ด้านล่างด้วย เพราะฉะนั้นพี่จะเพิ่ม stroke ตรงนี้ พี่จะขอ stroke ตรงนี้ที่ความหนา 20 point 20 point พอไหม ถ้ามันน้อยไปเราก็เพิ่มได้ครับ เพิ่มเข้ามาอีกได้ เอาสักประมาณนี้ สัก 33 หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือกตรง stroke เอาไว้ แล้วก็มาที่ Effect ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะขอเอาอันนี้ออกไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเราจะงง ตรงนี้ให้เลือกตรง stroke เอาไว้ แล้วก็มาที่ Effect มาที่ Stylize แล้วก็มาที่ outer glow ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรงโหมด เนี่ยครับ เราเลือกเป็นสกรีนนะครับ สีพี่จะเลือกเป็นสีฟ้าแบบนี้ หรือว่าเราต้องการเป็นสีอื่นก็เลือกตามใจเราเลยนะครับ จากนั้นก็กดโอเค ตรงนี้ต้องติ๊ก Preview ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นเราก็จะได้เห็นมันลางๆอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ตรงนี้ opacity คือความโปร่งแสงพี่เลือกที่ 75% Blur พี่เลือกที่ 8 พิกเซล กดโอเค เรายังคงเลือกที่ outer glow ไว้นะครับ เรายังคงเลือกที่ outer glow อยู่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาที่ Effect มาที่ Distort and Transform แล้วก็มาที่ Transform ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรงนี้ Move พี่จะเพิ่มค่า 1 พิกเซล โทษทีครับ 1 พิกเซล จากนั้นตรงนี้พี่จะ เพิ่ม สัก 2เนี่ยครับ เราจะสามารถเพิ่มได้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราต้องการให้มันเห็นสีฟ้าเยอะๆ เราก็เพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ เนี่ยครับ แต่พี่จะเอาสัก ประมาณนี้พอ 11 นะครับ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราก็คลิกโอเคออกมานะครับ ในการทำงานตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราจะสั่งอะไรใน Appearance เนี่ยนะครับ เราต้องเลือกที่ตัวอักษรเอาไว้ด้วยนะครับ ต้องเลือกเอาไว้แบบนี้ ไม่งั้นมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราสั่งไปมันก็ไม่เกิดอะไร มันไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ Text Design Illustrator ออกแบบอักษรเพื่อการโฆษณา ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura55 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ